クワ
Guten Tag เหล่าผู้การทุกท่านครับผมตอนนี้เราอยู่บนเรือ
私もちょっとゲームするから、指揮官、
เชอร์นะครับผม
お仕事頑張ってね。
Thrasher นะ ก็เล่นโดย HardtobLam นะครับผม ห้องนี้ครับก็ห้อง tier 9ถึง tier 10นะ เรือ ดำน้ำฝั่งละ1เรือพิฆาตฝั่งละ3เรือลาดตระเวนฝั่งละ3แล้วก็ เรือประจำบานฝั่งละ5ครับผมไม่มี เรือบรรทุกเครื่องบินนั่นเองนะ ก็เลยง่ายเลย ง่าย ไม่กลัวโดนล่าเลย <laughs> โอเค Thrasher นะก็มีแค่ต่อแบบ homing นะผม เป็นต่อแบบ aquatic นะ แต่ตรงนี้ผมก็เดินขึ้นมาก่อนนะ แล้วก็เพราะว่าเนื่องจากเราไม่มีData เลยนะครับ ก็จะเป็นอันตรายกับเรามาก โอเค มีคนเข้ามาแล้วนะ ในโซน A นะ ผมจะอยู่ดับ2กล้องครับผม อาซึมะโผล่พอมเมอร์อยู่ข้างหน้าด้วยครับ ก็อาซึมะเนาะ โอเค โอเคครับผมโผล่แล้ว ยังครับ ผมยังไม่อยากยิงโซน่านะ ตอนแรกก็จะยิงแหละ แต่ กักไว้ก่อน อาซึมะจะเลี้ยวไปทางไหนผมไม่รู้เลย พอ ยิงไปครับผม เจอดันแคนด้วยครับผม ตรงนี้ต่อ4ลูกเราน่าจะ ติดภูเขา ตอนแรกว่าจะยิงแล้วให้พ้นเขาก่อนแต่ไม่ทัน โอเคไม่เป็นไร ตรงนี้ผมก็ เปลี่ยนเป้าไปสู้ดันแคนแทนนะ ง่ายกว่าเยอะ ขึ้นสู่ระดับผิวน้ำครับ เดี๋ยวเราลงไปส่องกล้องอีกทีนึง หลังจากที่ไปอยู่ข้างหน้าตรงดันแคนแล้วนะ โอเค ตัว Thrasher ครับผมจะอยู่ใต้น้ำเนี่ยขึ้นที่ช้านะ ฉะนั้นผมจะไม่ดำน้ำลึก เป็นส่วนใหญ่ถ้าไม่โดนล่าแบบ โดนไล่ล่าจริงๆนะ ดันแคนกด R ไป แต่ว่าตอเราวิ่งไปแล้วครับ 8ลูกเต็มๆครับผม1ไปซ้ำให้ทีหนึ่ง ยังกด R อยู่ครับ R มีอยู่ ซ้ำอีกลูกหนึ่ง ปิงครับ เอา confirm ครับ
余裕よ余裕。
ต่อไปโดนจบเรียบร้อยได้ครับผม first ไม่ได้ first blood <laughs> ได้ คิวมาเก็บมาเรียบร้อย ขึ้นสู่ระดับ ผิวน้ำเพื่อ รีแบตเตอรี่นะ เดี๋ยวตีวงกลับไป ล่าเรือต่อนะครับ อาซึมะ คอมเมอร์เงี้ยเชียร์จาก ต่อมานะก็ของ LK แหละ ถึงซาโวเรียบร้อยครับ นี้ผมก็จะเงียบๆค่อยๆไปก่อน คอมเมอร์ข้างหน้าผมจมคาร์ก7โจฮันไปนะ สกาเลตทันเดอร์โดนจมต่อครับ ก็ เดี๋ยวเราล่าตรงนี้เสร็จแล้วเรารีบกลับไปช่วยนะ ไปครับ8ลูก รอแป๊บหนึ่งยิงไปเลย เพราะว่ากด R ไปสักพักหนึ่งแล้วก็10วิครับ ตามอีกทีหนึ่งครับ ได้ตำแหน่งเดิมสวยเลยครับผม ถ้าเป็นเรือดำน้ำอังกฤษเนี่ยถ้าได้ปิง2ปิงนี่เป็นอะไรที่ work มากๆนะ แถมครับแถม3ลูก แล้วก็เงียบไปเลย ไปครับ1 2ไปเรื่อยๆจนครบ8ลูกอะ พออีก3ลูกกำลังตามไปนะครับถ้าหาก ไม่มีฮิว อาราสก้า จมไปครับ อาราสก้าจมคอมเมอร์ให้ ขึ้นมาโดนเจอพอดี เจอครับ โอเคจะมาล่าเราไง โอ้ นึกว่าจะเฉียด ได้อยู่ครับ LK มาแล้วผมดำน้ำลึกเลยครับ แจ้งให้เพื่อนช่วยยิงหน่อยนะ อย่างเราครับ ตอนน่าจะไม่ถึงนะครับ ต่อให้ถึงอาจจะไม่โดนก็ได้ ยิงไป กด R ว้าว จะจมแล้ว LK กดปั๊บไฮโดรโฟนเจอเงาปิงไป เลยได้อีกแล้วครับ
余裕よ余裕。
แบบสองกล้อง เรียบร้อยครับผม LK ปิดไป ขึ้นสู่ระดับผิวน้ำครับแล้วก็ล่าต่อเลย แล้วก็ของฝั่งผมเนี่ยจะอยู่ที่600นะครับไม่ใช่200นะ แล้วเราก็เสีย3 point อยู่เราเสีย3ไซส์ไปเลย ต้องเข้าไปยึดคืนนะ อาซึมะกำลังจะจมครับเราก็แล่นไปแล้วก็ระวัง กอสฮอมกอส ฮอปแมนนะผม โดนเครื่องบินเจอครับ ปล่อยไปไม่เป็นไร ยิงต่อไปเลยเพราะว่า เจสักหันหัวมาพอดีครับ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร ตรงนี้เรามี2เป้า นะครับ มีปิ้นวางโอแลนแล้วก็เคสากและเคสากติด ตัวซากเรือของอาซึมะอยู่นะ เป็นง่ายเลยครับ ไปยิงโซน่าโอ้โดน แสดงว่า กอดฮอปแมนอยู่ข้างหลังเราครับ ตรงE4 ครับผม E4 E5 ครับผมคาบลายตรงนั้นพอดี เขา กดไฮโดรมา กดสวนไฮโดรโฟนไม่เจอครับ
もうダメ。
ออกเลยไปแล้วแหละ
絶対使用式か。
น้ำท่วมนิดหน่อย กด R แก้ ลูกหนึ่งครับ ไม่เป็นไร พอดีเคสากด R เดี๋ยวเราซ้ำไป ปั๊บ ซ้ำเพิ่มครับ ได้พอดี ไปต่อ ต่อสีลูกนี้ ไม่ต้องซ้ำต่อเพิ่ม เพราะว่า clearing นี่ มีสิทธิ์ปิดได้นะ 1 2 3 4 ปิดได้ไหม เอา แดงแคนปิด ลาดไป โอเค ไม่เป็นไรครับ เป็นว่าออแรงครับ ไล่ล่าไป โอ้ รอมานะ เรา ไม่ต้องหลบเลย ฮอปแมนไม่กล้าสู้เรานะ โอ้โหไม่กล้ามาตรงนี้เฉยๆแหละ เจอแล้วครับ ทำไมเจอง่ายงั้นนะ ยิงเหรอ ก็ท็อปแมนอะ ผมก็เล่นเฉยๆเลยครับ ยิงต่อหน่อยครับ น่าจะหยุดอยู่ตรงนั้น ไม่น่าจะเดินไปต่อนะ เดี๋ยวก็คงจะเลี้ยวซ้ายไม่ก็เลี้ยวขวานะ อ๋อโซน่าไม่โดน เอาใหม่ ยังไม่โดนครับ พลาด เช็คต่อ ผมว่าต่อพวกนี้น่าจะพลาดแล้ว อ่ะ พลาดนะครับ ต่อไม่ตามแล้ว มีต่อมาทางเรานะ โอ้จังหวะพอดีเลย ตัวหน้าไปก่อนเลยครับ ไป สี่ลูกก็ได้ครับ ค่อยๆเล่นไป ซ้ำอีกทีหนึ่งครับ โกสวอยจมคิตากาเสะเราไป ช็อตนี้เป็นจังหวะสวนคืนนะฉะนั้นต้อง ชิงดีชิงเด่นนะครับผม ผมอยากเสิร์ฟต่อเพิ่มนะ แต่สองจิตสองใจอยู่ไงว่าจะยิงไปดีไหม กลัวเสียเปล่าด้วยแหละ เช็คผลงานก่อน เราได้2ปิงนะเพราะฉะนั้นต่อ 4ลูกนี้จะเข้าเป้าแบบ
余裕よ余裕。
แม่นยำมากนั่นไง เรียบร้อยครับผม ที่เหลือก็เรือพิฆาต2ลำเรือดีๆ2ลำนะฮอปแมนกอทฮอปแมนนะแล้วก็โกสวอย ค่อยๆครับ ต่อมาด้วยครับแล้วก็แล่นตรงไปแหละ โอ้โดนดีเทค โกสวอย เราดำน้ำแค่ระดับ2กล้องครับ
もうダメ。
โอเคโดนไฮโดรพอลิกแล้ว
絶対使用式か。
ดำน้ำลึกเลยครับ
余裕よ余裕。
ต่อ2ลูกโดนโกสวอยครับ ที่เหลือเราเหลืออีก3ลูกตรงท้ายเรือนะ เสิร์ฟให้ก็อตท็อปแมนเลยครับ กด R พอดีอีก ยิงต่อครับ มาแล้ว ไม่ทันครับ ต่อไม่ทัน ถ้าผมปล่อยเยื้องขวาเยื้องซ้ายมือเราอีกนะ มันจะแบบ ได้พอดีแล้ว ปิงเรื่อยๆเลยปิงเล่น <laughs> ทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วฮอปแมน เดี๋ยวโดนยิงจมอยู่ครับ โอเคก็จบไปครับเกือบได้คาเคนนะ มี2จังหวะเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเพิ่มมุมมองกับช่องของเราแล้วก็สนับสนุนได้ด้วยการกดลิงก์ข้างล่างครับ
うっふっふ。お前、弱い。あたし、強い。
ตอนนี้ต้องไปแล้วเจอกันนะครับ